สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ และเรามาดูช่างฝีมืออีกหนึ่งท่านนะครับ
เบิ่งเด้อวิธีนวดปูน
ในการนวดปูนนะครับ
เฮ็ดเจ็ดพญานาคครับ
วิธีการนะครับ นวดปูนนะครับ
น้องรีเวอร์500 วิวแล้วพี่ดานะคะ ก็มาเป็นหมื่นๆ sub ขอบคุณมากเลยนะ
นี่ครับการนวดนะครับ
คุณ โอตามา อ่านอันหลังนะอันหน้าอ่านไม่ออก เข้ามา
เพิ่นนวดแล้วมันก็สิไปเฮ็ดจังซี่นะครับ มาเฮ็ดเจ็ดนะครับเด้อ
ให้แล้วนะครับจากเชียงของขอบคุณมากนะคะ
มาเมื่อวานนี่ก็ได้หลายอยู่เนาะ
ตัวหน้าค่ะอ่านไม่ออกค่ะ
นี่ครับ วิธีการนวดนะครับ ต้องใช้ผู้ชายนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้กำลังในการ นวดให้เนื้อปูนมันเข้าที่กันนะครับ
คุณสมบูรณ์กดให้แล้วขอบพระคุณนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นน้ำนะครับ อันนี้คืออะไรครับใน
น้ำยาครับ
เป็นน้ำยาเหรอครับ
น้ำยาปูนปั้นครับ
อ๋อ น้ำยาปูนปั้น
ผมคือว่าน้ำเนี่ยเนาะมันเป็นเหนียวๆเนาะ
โอ้ผม
อันนี้คือ
ตอนแรกผมเหลียวมาผมนึกว่าน้ำนะครับ
น้ำยาครับ
น้ำยาปูนปั้นนะครับ
น้ำยา
คือใช้ตัวนี้แทนน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
ที่ลุงพลสั่งมาจะเป็นถังอะไร
มัน โอ้
ไอตัวเป็นถังขาวๆอยู่หน้าบ้าน
ถังมันหลายๆนะบอก
อ๋อ
โอ้นี่เนาะ
นี่นะครับ น่าเป็นความรู้นะดูเป็นความรู้
นี่ครับน้ำยา
ประโยชน์ของ ซีเมนต์นี่ครับ อ๋อ เป็นน้ำยานะครับ
โปรโมชั่นจริงๆนะคะไม่มีโฆษณานะคะ
อืม
โอ้นวดเนาะนวดแล้ว เฮ็ดเจ็ด
นะครับ วิธีการนะครับ เป็นใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ผสมกับปูนนะครับ แทนน้ำนะครับ เป็นน้ำยาปูนปั้นนะครับ
อย่าลืม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนการไลฟ์สดครั้งต่อไปของ
แสดงว่ามันต้องมีความส่วนผสมของน่าจะมีกาวเนาะ
ใช่ครับ
เป็นกาวนะครับ
ไลฟ์แล้วนะคะ
สามารถประสานได้กับปูนนะครับ
หัวใจมาลงน้องฮอนด้า
นี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ ในการ ทำงานของนายช่างนะครับ แล้วก็จะมีถุงมือยางนะครับ ซึ่งต้องใช้นะครับ ใช้ถุงมือมันน่าจะกัดมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขาด
กัดมือ
กัดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ถุงมือยางนะครับ ในการนวดปูนก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องอยู่กับปูนนะครับ ขนาดผสมปูนเฉยๆยังต้องรีบไปล้างนะครับ มันกัดมือแล้วแบบ ความนุ่มของมือนะครับ ของเรานะครับ อยู่กับปูนนานๆ วันก่อนที่ผม เทพื้นห้องน้ำกับลุงนี่ก็ มือนี่ครับ ตอนนี้ความนุ่มนะหายไปนะครับ ต้องได้ทาครีมอยู่เกือบทุกวันนะครับ เพราะว่าปูนกัดนะครับ อันนี้ยิ่งต้องจับอยู่แบบนี้ทั้งวันนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถุงมือนะครับ นี่นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ กับภาพบรรยากาศการทำงานของนายช่างนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ